วันนี้นะคะเอาให้รู้ไปเลย เอาให้โลกรู้ไปเลยไม่อายนะทุกคนไม่อายไม่อาย ช่วงเวลาที่ ชีวิตเราตัวเราเองเนี่ยหนักที่สุด มาดูว่าหนักเท่าไหร่ ให้เห็นเห็นไปเลย ให้เห็นเห็นไปเลยนะคะแล้วต้องรีบ อุ้ยแม่ สดๆเลยทุกคน ให้เห็นแบบสดๆอีกครั้งนะคะ อันนี้ไม่ได้ make over นะทุกคนให้ให้ทุกคนเห็นพร้อมกันไปเลย ไม่ได้ make over ให้ทุกคนเห็นสดๆไปเลย คือ น้ำหนักในวันนี้ หนักที่สุดในชีวิต เจ็ดสิบสามจุดสี่ อีกครั้งนะคะทุกคนอีกครั้งดูไปด้วยกันเลย <laughs> แต่ช่างก็ได้ <laughs> แต่ช่างคือแบบ เห็นไหมทุกคน นั่นแหละ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามจุดสี่ เป็น ช่วงเวลาที่หนักที่สุดปีนี้จะสี่สิบปีแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรา ในเมื่อเรา ตื่นรู้ในสิ่งที่เราทำผิดพลาดหลายๆอย่างใช่ไหม แล้วก็มาถึงการตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่อง น้ำหนักนะคะน้ำหนักคือตอนเนี้ย บางทีชะล่าใจเข้าใจว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ รู้สึก แบบว่าไม่ได้เจ็บป่วยตรงไหนก็คือเป็นสิ่งที่เราจิตของเราอ่ะรู้สึกอย่างนั้นมาโดยตลอดก็คือ เราแข็งแรงนะคะแข็งแรงแต่ ก็ ปล่อยให้มันเลยเถิด ปล่อยให้มันเลยเถิดเดี๋ยวไปหาที่วางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ปล่อยให้มันเลยเถิดคืออะไร คือ มาอยู่ในจุดที่ กินตามใจปากแม้ทุกคน กินตามใจปาก กินตามใจปากสุดๆ มุมไหนดี หาหามุมนั่งคุยกันเนาะ กินตามใจปากสุดๆ กินตามใจปากคือกินอะไรก็อร่อยหิวก็กินแล้วก็ ช่วง ตั้งแต่ธันวาเนาะไม่ได้ออกกำลังกายแบบว่าอย่างต่อเนื่องไม่ได้ออกอย่างต่อเนื่องเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเป็นคนที่ทำงานลุยเป็นคนที่ทำงานแบบออกแรงอะทุกคน ทำงานแบบหนักๆแล้วเหงื่อมันจะออกตลอดใช่ไหม แล้วก็เดินออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีการเผาผลาญอยู่ตลอดแต่ช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ขาด ขาดการแบบว่า ใช้แรง ก็เลย มาถึงจุดที่เห็นกันเมื่อกี้เลยนะคะ เจ็ดสิบสามจุดสี่ ถึงจุดเจ็ด ทีนี้เมื่อเรารู้ถึง ความพังที่เกิดขึ้น <laughs> ร่างพังนะคะ มาถึงจุดที่หนัก เจ็ดสิบกว่านี้ก็คือหนักที่สุดในชีวิตแล้ว เราก็ต้องหา หาจุดที่จะทำให้เรา กลับไปจุดที่เบาที่สุด พิจารณาตัวเอง จุดที่เบาที่สุดเคยผ่าตัดทอมซินนะคะตอนนั้นหลายปีแล้วเนาะเกือบสิบปีแล้วอะผ่าตัดทอมซิน ตั้งแต่ปีห้าสามถ้าจำไม่ผิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคยผ่าตัดทอมซิน แล้วกินอะไรไม่ได้อาทิตย์หนึ่ง กินไม่ได้เลยกินได้แต่น้ำกับไอศครีมน้ำหวานนมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน้ำหนักลดเหลือห้าสิบสาม เหลือห้าสิบสาม มาลองดูนะ จากเจ็ดสิบสามมาห้าสิบสามเนี่ย จะเป็นไปได้ไหม ในเมื่อคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่ไหมทุกคนต้องแก้ไขตัวเองในจุดนี้ก่อนถ้าเราแก้ไขตัวเองในจุดนี้ได้เนี่ย ถ้าเราแก้ไขตัวเองในจุดนี้ได้เนี่ยเราเชื่อว่า ต่อไปในอนาคตเวลาเจออะไรที่มันยากเราก็จะผ่านมันไปได้นะคะ เวลาเจออะไรที่ยากๆเราก็จะผ่านไปได้เนาะทุกคน เนาะ เอาเอาเรื่องนี้ให้ได้ก่อนอันนี้คือมามาไลฟ์สดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนเพื่อที่จะเอาชนะใจตัวเองด้วยนะคะ เพราะเป็นคนที่ รู้รู้เมื่อเรารู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนอ่ะเราต้องรีบแก้ไข ใช่ไหมทุกคน แก้ไขที่ตัวเราเรื่องอะไรก็ตามแต่ใช่ไหมคะเราแก้ไขที่ตัวเราอย่างเรื่องน้ำหนักตัวเราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้เพราะทั้งหมดมันมาจากตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นเราในวันนี้ คือมาจาก ความคิดและการกระทำของเรา เราต้องยอมรับตรงจุดนี้ก่อน เราถึงจะไปสู่กระบวนการการแก้ไขนะคะทุกคนแล้ววันนี้ เป้าหมายคือเดินหกกิโล ก็จะพยายาม ทำให้เราไปถึงจุดที่เราเบาที่สุดคือเคยหนักห้าสิบสามนะทุกคน ห้าสิบสาม เราไม่อายนะที่จะมาให้ทุกคนเห็น ว่าตอนนี้ชีวิตนี่หนักที่สุดแล้ว <laughs> เพราะอยากจะเอาชนะใจตัวเองนะคะอยากจะแก้ไขแล้วก็ทำให้ ทำให้เพื่อนๆเนาะที่แบบ พลังงานเดียวกับเรามีแนวความคิดเดียวกับเราเนี่ยได้รู้ว่าเมื่อเราไปถึงจุดที่มันหนักที่สุดในชีวิตอะเราเราได้ตื่นรู้นะคะเราก็ได้ตื่นรู้แล้วเราก็ เกิดการแก้ไขนะ ไปละทุกคนตั้งเครื่องไว้แล้ววันนี้ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ ผู้ที่กดหัวใจให้ด้วยนะคะ Apple ขอบคุณมากๆเลยนะคะยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ทุกครั้งเลยนะคะขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็ ร่ำรวยไปด้วยกัน เริ่มค่ะทุกคนบ๊ายบาย